สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำพานจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมีอยู่ 3 อย่างเท่านั้นค่ะ หาได้ง่ายๆจากรอบตัวเรา อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 กาวร้อน อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 ถ้วยโยเกิร์ต และก็ถ้วยมาม่าค่ะ อย่าลืมล้างถ้วยโยเกิร์ตกับถ้วยมาม่าให้สะอาดก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 สเปรย์สีทองเบอร์ 351 ใช้สำหรับพ่นเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ตามไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ถ้วยโยเกิร์ตและก็ถ้วยมาม่านะคะ โดยการนำก้นถ้วยโยเกิร์ตมาผสานติดกับก้นถ้วยมาม่าค่ะ แต่ขั้นตอนนี้จะต้องกะดีๆหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นพานเราจะดูเบี้ยวไปเลยค่ะ หลังจากที่กะแม่นแล้ว ให้นำปืนกาวทารอบๆบริเวณก้นถ้วยมาม่าและก็ก้นถ้วยโยเกิร์ตค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ตามไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ เราไปดูรอบๆตัวพานกันนะคะ ดูเป็นพานขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะคะ ให้นำสเปรย์สีทองเบอร์ 351 พ่นรอบๆตัวพานได้เลยค่ะ แนะนำให้พ่น 2-3 ครั้งนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ตามไปดูกันเลยค่ะ เมื่อพ่นเสร็จแล้ว รูปร่างก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พานที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ?